สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พา FC แฟนคลับทั้งช่องครับมื้อนี้เดินทางมารับชมครับผม สูตรคัดเน้นเนาะครับพี่น้องปู่ขุนครับ งวดที่ผ่านมา3ตัวแตกครับ508ครับ ปูวาได้มาแล้วเนาะครับเนาะครับท่านผู้ชมเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน จึงไปรับชมรับฟังตองวดนำกันครับพี่น้องชุด3ตัวครับท่านผู้ชมปู่ขุนย้ำมางวดที่แล้ว508เนาะครับเนาะครับและกะ08ตรงๆครับสูตรคัดเน้นพี่น้องเดินทางมาหอดมาถึงนะครับผม FC ก็ถามกันเข้ามาหลายเนาะครับเนาะครับเอาบ่หลายครับผมเข้าไปกราบนมัสการปู่ไปรับชมรับฟังนำกันครับ
ยังบ่ทันได้ซื้อไป17 18เขาอันก่อนเป็น
กราบนมัสการครับปู่
ค่ะกรารนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
ครับ สูตรคัดเน้นนะครับนี่ครับท่านผู้ชม สูตรคัดเน้นงวดที่ผ่านมานี่ครับผมชุด3ตัว508บอเมนตัววงแต่ว่าปูวาขีด2เส้นนี่คือเด่นร่อง รักกับ08ตรงๆเนาะครับปู ครับ FC รอคอยปูวาเอา นี่ครับ ได้แล้วปูวา ปูนัดบ่าวเถาประมาณวันที่ 9นะปูเนาะ
การงวดนี้
ครับ
มันมีสอง เก่งเด้อ
นี่2ตัวเก่ง
บ่มันมีอัน เลขวิ่งสองอย่าง
2อย่างบ่ปู ครับ
มันตัดบ่ออกนะ
ตัดบอกบ่ปู ครับผม
ให้เอาให้สองไปเลย
ครับ
ให้เลขเคียงไปจับน้ำ
ครับปู
เพราะว่ามัน หาเสียมัน คันสิเอาของหมดมันหลายโพด ก็เลย
สูตรคัดเน้นนี่คือคัดเน้นเนาะปูเนาะ
แม่น
บ่ได้หลายชุดบ่ได้หลายคู่ครับพี่น้อง เพราะว่าชุดเต็มของปูก็เห็นไปแล้ว นี่เป็นสูตรคัดเน้น
คัดเน้นตัดเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ
สุดท้ายเหรอ
ค่ะปู่
มั่นใจบ่ปู3ตัวแตกอยู่บ่ปู
มั่นใจมั่นใจ
ปูบอกมั่นใจครับ
ไปฟ้อนซะอีกแทนบ่ค่ะปู่
คันสิเอาออกมันก็ มันเสียดายหมดจุดตัวเลยเอาเข้าไปหมดเลย
ครับ
ตัดเอาเลยไผอยากจัดตัวใดก็ได้
ครับปู
มันสุดท้ายแล้วเด้
สูตรคัดเน้น
บ่ตัดเลียหน่อยแล้วเอาซ้ำนี่แล้วพอแล้ว คันสิจัดให้คู่สองคู่มันก็สิเอาตัวหนึ่งออกไป
ครับ
6 5
ครับ
นี่เลขเคียงเด้อบนล่าง
ครับปู
เลขเคียงมีงวดนี่ มันให้จับเอาน้ำได้นะ
ครับ จับเลขเคียงให้นำนะปูเนาะ ครับผม
มันตัดบ่ออก
ครับ ปูเขียนเลขเคียงให้นำครับผมนี่แหละครับ
7 8
1 3 4 6 7 8
อาเทียบ บ่ปูจับบ่มักจับเอากันเองนะเลข
ครับ
ค่ะ
เคียง
ปู
ปู
มันสิมาจังสี่ก็บ่จักบ่
ครับผม
เลขรางวัลที่หนึ่ง
<laughs>
1 3 4 6 7 8มาคือสิเป็นตัวอย่างของเราเว้าเถอะเนาะ
อันนี้เป็นชุด วินบนล่างนะปู
แม่น
อยู่ในชุดนี้ครับผม
จับกูให้เลยบัดนี้
ครับ
ยันเต็มแล้วพลลังโต ยันหาลอตเตอรี่ว่าได้
17ต่อ FC ล่อชุด3ตัวนี่แหละครับปู
8
17 18
3 8
ครับ
ผมมีตัวตัดอีกก็เด้อบัดนี้เด้อ อยู่คิงนิ่งละเที่ยงที่รีละบัดนี้
ครับ
อยู่นี่ละอยู่กลุ่มนี่ละแตกกลุ่มนี่ละ
61
6 3
ครับ
6 3 7 6 กลับกันเด้อผู้ใดมักจังไดก็ได้ กลับไปจักหน่อยนะ อย่าปล่อยมืออะไรมันจะพาลม
ค่ะ กลับนำเนาะค่ะปู
แม่น กลับกันทุนไป
74
ค่ะ
มันเรียกกลับไปหมดไม่อยู่นี่นะ
ครับ 78
7 8
ครับปู3ตัวปปู
เดี๋ยวสามตัวจังเอาวิ่งดูดไปตัวคู่นึง เขียนตัวเล็กน้อยก็เลยครับ วิ่ง6 กับ 3
ครับ
ลูดเด้อนี่เด้อ
ครับ
ค่ะปู
63นี่จะบ่เป็นตัวเก่งเลยบ่ปู
ตัวเก่งเลยก็ได้
ครับ
มานี่ก็
3ตัวบ่ปู
3ตัว
นี่แหละครับพี่น้อง FC ล่อคอย
3 6 1
ครับ
3 6 1 1 1 6 3ตัวนี้นิมิตเด้อนี่
ครับ
อืม
นิมิตจังไหนปูก็ได้163
163 ในนิมิตบ่บอก
ครับ
<laughs> มันสิยับ
ปูว่า
ค่ะ
เดี๋ยวจะขยับนะปูว่าบบอกครับเอา
6
ตรงกับเลขคำนวณเลยเนาะค่ะปู่
แม่น7 8
678
63ค่ะ
ครับ
มันสิเป็น7 8 9คือตะกี้ก็บ่จักแล้วมันมาตัวนี้ก็ยังมาของเขามาอยู่เลข3ตัว1 7 6
ครับ
7 6 3 7 6
ครับ
นี่ก็เขานิมิตคือกันเด้อนี่เด้อ2ตัว
ครับ
โอ้ก็1 7 4
174
เอาวิ่งไว้ให้อีกคู่หนึ่งนี่
ครับ
มันมีสอง มันตัดบ่ได้ก็เลยให้วิ่งสองวิ่งเลย
ครับปู ให้เป็นวิ่งสองชุดเลย
มันสิ สองสุดไปเลย
ครับ
7กับ1
7กับ1 ชุดแรก
ลูดเอาเลย
ชุดแรก6กับ3ชุด2 7กับ1ครับเหล็กเด่นเหล็กวิ่งปูครับ เอาตัวเก่งตัวเน้นครับปู
ตัวเก่งตัวนั้น6 1 6 3
6 1 6 3
7 4
ครับ
พอลอตเตอรี่หอบเอาเลยเลขกลุ่มนี่
ครับปู
8 คู่นี่
ค่ะ
อย่ายั่งไว้
เป็นบนล่างนะปูเนาะ8 คู่
แม่น 8 คู่นี่
ครับ กับตัวด้วยปูว่า
เดี๋ยวบ่ทันเพิ่นเด้
ค่ะ
เขานิมิต3ตัว กับสูตรประตรงกันเลยนี่2คู่นี่ กลุ่มไว้เลย
บ่แน่ตัวบริวงจะมาอีกที่ปู
บ่แน่คือกัน <laughs> มันเป็นตัวกันตัวมันเป็นตัวร่องในหมดเด้อว่ามันตัวกันนี่ซุมนี้เด้อ
ครับ ครับปู
ค่ะปู่
เป็นตัวร่องตัวเก่งในคือกันหมด
ครับ
เฝ้าหาลอตเตอรี่รถ เขามานี่บ่มีจักตัวแล้วผู้หาถาม <laughs> นี่ตัวหมดคัก
61มาปู
<laughs> แม่น
61 63
61 63ตัวบ่ย่างบ่ติงเลย
อืม หาบ่ได้เล่นมาค่ะปู่
บัว
ตัววงครับปูวงให้เลย ครับ
หาได้กะหาเก็บหากำหมด61กับ63นี่
ครับปูฟันให้เลยครับพี่น้อง ปู่ขุนนะครับเนาะ สูตรคัดเน้นครับผม งวดที่ผ่านมากับ3ตัวแตก ครับ
มัดคักละบัดนี้สุดสุดท้ายแล้วมิตรสลับรางวัลรถเฮา
เอา
ค่ะปู
ครับปู
ไผสิได้จักใบจักใบก็ว่ากัน
ค่ะสาธุค่ะปู
ครับ
<laughs> ไปมักจักสุดท้ายแล้ว
คัดเน้นให้แหละครับผมนี่ครับชุดงวดที่ผ่านมาครับสูตรคัดเน้น
นอกจากของผู้อื่นสิมา
08มาตัวบริวงครับผม508กับมาตัวบริวงเป็นตัวที่ปูเด่นล่องครับนี่ครับ มาแล้วพี่น้องครับ FC ถามเขามาหลายนะครับท่านผู้ชมครับ ถามกันมาเยอะสูตรคัดเน้นนี่ครับพี่น้อง งวดวันที่16ธันวาคม2565แคปหน้าจอเด้อครับ นี่ครับ8คู่บนล่างครับผม กับ เน้นตรงๆแต่ว่าปูกะว่ากลับไปน้ำครับผม17 18 38 61 63 76 74 78ครับท่านผู้ชมครับ ปูเน้นปูวงไห่ที่61 63 74ครับ3ชุด นะครับเนาะ ร่องกัน17 18 38 78ครับผมชุด3ตัว361 163ครับปูว่าตรงกับนิมิตปูขึ้น163ครับ678 176 376 174เน้น2หาง163กับ376ครับ ชุดวิ่งปูมี2ชุดครับวิ่ง6กับ3กับวิ่ง7กับ1เด้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง นี่ครับชุดบนเป็นชุดวิ่นบนล่างเป็นเลขเคียงนะครับเนาะ1 3 4 6 7 8วินในนี่ได้เลยครับผมจับในชุดนี้ได้เลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอครับกราบขอบบุญขอบคุณปูครับท่านผู้ชมครับ ครับเอาสุดท้ายนี้เนาะพี่น้องนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับ FC แฟนคลับทั้งช่องครับพอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ